สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ก็คลิปนี้ท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมจะมาสรุปบนนะครับท่านผู้ชมครับ ก็ก่อนอื่นนะครับ เรามาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือน ข้อมูลและแนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลข เพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการชม ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ ก็วันนี้เรามาสรุปบนกันนะครับท่านผู้ชมครับ ก่อนที่จะไปสรุปบนกันนะครับท่านผู้ชมผมมีสูตร เด่นบนเดินดี3ตัว2สูตรชุดพิเศษท่านผู้ชม เป็นสูตรที่เดินดีนะท่านผู้ชมก็ยังไม่หลุดนะ วันนี้เอามา ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ ก่อนที่จะสรุปบนเป็นข้อมูลเพิ่มเติมอีก2ชุดนะท่านผู้ชมนะ เป็นสูตร1กับสูตร2เด่นบนเดินดี3ตัวชุดพิเศษนะท่านผู้ชมนะ ก็สูตรที่1สูตรที่2นะท่านผู้ชมชอบมาตัวชนนะท่านผู้ชมนะ ถ้าชนไม่มานี่จับคู่เลยท่านผู้ชม คู่10หน่วยหรือไม่ก็คู่โต๊ดนะครับ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยจะชอบมาตัวชนนะ <coughs> ก็สูตรหนึ่งนี้สถิติเขาเดินดีนะท่านผู้ชมนะ ประมาณ30กว่างวดนี่ยังไม่หลุดนะครับ สูตร2ก็ประมาณ20กว่างวดนะ ก็ยังไม่หลุดเช่นกัน ทั้ง2สูตรนี้ก็ <coughs> ยังไม่เคยเอาลงนะท่านผู้ชมนะ สำหรับตัวสูตรผมยังไม่เอามาลงให้ชม เนื่องจากว่า ผมจะเอาผลการคำนวณมาลงให้ท่านผู้ชมได้ชมกันก่อน ถ้าเขาเดินดีสักระยะหนึ่งผมถึงจะเอาสูตรมาลงให้นะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวมันชอบเวลาเอาสูตรเอาอะไรมาลงแล้วเนี่ยมันชอบ หลุดนะ ผมก็เลยเอาผลการคำนวณมาให้ชมก่อนนะครับเรารวมทั้งตัวเลขที่ใช้ในการคำนวณนะสำหรับสูตรนี่รอให้เขาเดินดีสักระยะหนึ่งก่อนนะท่านผู้ชมนะ สองสูตรนี้เป็นสูตรเพิ่มเติมนะท่านผู้ชมนะครับ เพิ่มให้มาอีก2สูตรเป็นเด่นบน เดินดี3ตัวก่อนที่เราจะไปสรุปบนกันนะครับ เรามาดูสถิติของทั้ง2สูตรท่านผู้ชมครับ <coughs> ทั้ง2สูตรเนี่ยครับยังไม่หลุดเลยนะท่านผู้ชมนะ ก็ผมใช้งวดที่ออก812นะ เป็นสถิติงวดแรกนะท่านผู้ชมนะ สถิตินั้นเดินดีท่านผู้ชม วันนี้ผมเอามาให้ชมทั้งหมด21งวดนะท่านผู้ชมนะยังไม่หลุดนะครับเนี่ยครับ สูตร1สูตร2นะ ชอบมาตัวชนนะท่านผู้ชมนะ20ของ21งวดเนี่ย ไม่มาตัวชนแค่2งวด แต่จะมาจับคู่นะครับเนี่ยครับ งวดที่ผ่านมาท่านผู้ชมออก336นะครับ ก็เด่น3 4 5มาที่3นะครับสูตร2ก็เด่น3 8 9มาที่3ชน3มาที่3ท่านผู้ชมเนี่ยครับมาตัวชนอีกแล้วงวดล่าสุดนะเรามาดูงวดปัจจุบันท่านผู้ชมผมคำนวณออกมาให้เรียบร้อยหมดเด่น งวดวันที่1สิงหาเด่น5 6 7ท่านผู้ชมเด่น5 6 7สูตรที่2เด่น2 7 8เด่น2 7 8นะ ชนทั้ง2สูตรท่านผู้ชมชนกันที่7ท่านผู้ชมจับตาดู7ให้ดีนะว่าจะมาไหมนะ นี่คือสถิติของเด่นบนเดินดี3ตัว2สูตรท่านผู้ชมมาดูตัวชนเนี่ยครับที่ผมให้ดูจับตาดูให้ดีนะครับเนี่ย ตัวชนนี่มาโหมาเกือบทุกงวดเลยนะท่านผู้ชมเวลาไม่ชนนี่มาจับคู่เลยท่านผู้ชมไม่คู่โต๊ดก็คู่10หน่วยเนี่ยครับ ตัวชน ไม่ชนก็จะมาจับคู่นะครับเวลาไม่ชนเนี่ย จากนั้นก็จะมาตัวชนไม่ชนจับคู่มี2งวดเนี่ยครับที่ชนแล้วไม่มาแต่จะมาจับคู่นะท่านผู้ชมนะ ไม่มีหลุดนะครับสูตร2สูตรนี้เนี่ยครับจากนั้นก็มาตัวชนยาว4งวดติดงวดนี้เป็นงวด ที่22ท่านผู้ชม21งวดที่ผ่านมายังไม่หลุดนะสูตรนี้เดินดี30กว่างวดยังไม่หลุดสูตรนี้20กว่างวดยังไม่หลุดท่านผู้ชม ส่วนงวดล่าสุดชนที่7ท่านผู้ชมนี่เป็นข้อมูลเพิ่มเติมให้ก่อนที่เราจะมาสรุปนะครับ ทีนี้เรามาดูสรุปบนกันเลยท่านผู้ชม <coughs> นี่เป็นสรุปบนงวดวันที่1สิงหานะท่านผู้ชมนะ ก็ เรามาดูนะครับ เด่นบนชุดแรกเลยท่านผู้ชมเด่นบนเมื่อตะเกียท่านผู้ชมที่ผมให้ชมไป เพิ่งผ่านไปนะเด่นบนชุดพิเศษ2สูตร2สูตรนะเด่นสูตร1 5 6 7สูตร2 2 7 8ท่านผู้ชมนะ ก็ต่อด้วยเด่นบนเดินดี3ตัว4สูตรท่านผู้ชม ลงสูตรไปให้ชมแล้วแรกๆเลยนะสูตรรู้สึกจะคลิปแรกเลยท่านผู้ชม เด่นสูตร1 1 2 3สูตร2 8 7 5สูตร3 6 7 8สูตร4 3 4 9แล้วก็เด่นบนเดินดีอีก4สูตรท่านผู้ชมสูตร1เด่น7 8 9 3สูตรที่2เด่น4 5 6 9นะ สูตร3เด่น2 3 4 5แล้วก็สูตรที่4เด่น6 1 2นะท่านผู้ชมสูตร3กับสูตร4นี่เป็นเด่นอมตะนะท่านผู้ชมนะเด่นอมตะ2สูตรนะครับ ทีนี้เรามาดูเด่นพิเศษอีกท่านผู้ชมที่ผมเอามาให้ชมนะเป็นเด่นบนเดินดีพิเศษ2สูตรทั้ง2สูตรเนี่ยไม่ได้เอาสูตรมาลงให้ชมท่านผู้ชมแต่เป็นสูตรประจำที่ผมใช้ถ้าสูตรไหนผมมั่นใจผมถึงจะเอาลงให้ชมแต่ถ้าไม่มั่นใจผมก็จะไม่เอาลงนะท่านผู้ชมนะงวดนี้ผมมั่นใจมากท่านผู้ชมสูตร1เด่น0 1 2สูตร2เด่น7 3 2ท่านผู้ชมนี่เป็นสูตรพิเศษ2สูตรจับตาดูให้ดีท่านผู้ชมอยู่ในนี้แหละนะ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดไม่ไปไหนอ่ะท่านผู้ชมเด่นบนงวดนี้นะ เรามาดูทั้ง12สูตรผมจับชนเลยนะท่านผู้ชมเนี่ยครับ ทั้งหมดนี้12สูตรนะท่านผู้ชมนะเด่นบนของเรางวดนี้เนี่ย ชนที่2กับ7นี่6สูตรท่านผู้ชม นะ2 7เนี่ย2นี่ชน6สูตร7ก็ชน6สูตร ส่วน3ชนอยู่5สูตรท่านผู้ชม เด่นที่สุดผมให้2กับ7นะเพราะว่าเขาชน6ตัวชนครึ่งหนึ่งของสูตรทั้ง12ตัวท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมานะชนที่3หมดเลยนะท่านผู้ชมนะแต่งวดนี้นี่ไม่ชนทั้งหมด แต่ก็เด่นๆนี่ชน2กับ7 6สูตรท่านผู้ชม2 6สูตร7 6สูตรแล้วก็3 5สูตรก็เด่น2 7 3นะผู้ชมนะ ชนที่2 7 3เด่นบนของเรางวดนี้เด่น2 7 3นะท่านผู้ชม ทีนี้เรามาดู <coughs> เด่นร้อยบน6ตัวท่านผู้ชม เด่น10บน6ตัวแล้วก็เด่นหน่วยบน6ตัวเป็นสูตรเดิมเราที่ผู้ชมงวดที่ผ่านมาเข้าทั้ง3หลักเลยนะท่านผู้ชมทั้ง3สูตรนี้เข้าหมดเลยนะ เรามาดูเด่นร้อยบน6ตัวเด่น6 7 8 9 0 1เด่น10บน6ตัว6 7 8 9 0 1หน่วยบน6ตัว8 0 2 4 5 6ท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวเราค่อยมาตัดกันนะครับท่านผู้ชมเรามาดูดับต่อนะครับ ดับร้อยบน4สูตรท่านผู้ชม ดับ0 2 4 0นี่ดับ2สูตรนะท่านผู้ชม ดับ10บน4สูตร ดับ10บน4สูตร1 3 6 9นะแล้วก็ดับ10บนขั้นเทพ2ตัวท่านผู้ชมดับ6กับ8นะครับดับ10บนพิเศษอีก2ตัว1สูตรดับ0กับ2รวมดับ10บนทั้ง3 <clears throat> 3ชุดนะท่านผู้ชมดับ0 1 2 3 6 8 9 0 1 2 3 6 8 9นี่ดับ10บนทั้ง3ชุดนะท่านผู้ชมนะทีนี้เรามาดูดับหน่วยบน4สูตรท่านผู้ชม ดับหน่วยบน4สูตรดับ1 3 4 5ดับ1 3 4 5ท่านผู้ชม ก็มาต่อกันเลยนะครับท่านผู้ชมครับมาต่อกันที่งวดนี้สำหรับ หลักร้อยนะท่านผู้ชมผมจะใช้เด่นร้อยบนคู่คี่นะ2สูตรเนี่ยนะครับมันได้เลขคู่2สูตรเพราะฉะนั้นงวดนี้หลักร้อยบนผมจะใช้เลขคู่นะท่านผู้ชมนะเพราะมันเด่นคู่ทั้ง2สูตรเลยนะ ทีนี้เรามาดูเด่น10หน่วยบนชน3สูตรท่านผู้ชม งวดนี้เนี่ยท่านผู้ชมครับ ดูงวดนี้สูตร1 8 9 0 1สูตร2 3 4 5 7สูตร3เด่น5 7 8 9ท่านผู้ชมจับชนกันแล้วนะ ชน 2 สูตรนะท่านผู้ชมนะอย่าง5นี่ก็2สูตร7ก็2สูตร8ก็2สูตร9ก็2สูตร ชน5 7 8 9 10 หน่วยบนผมว่าน่าจะอยู่ในนี้แหละอย่างน้อยๆก็1ตัวท่านผู้ชมเนี่ยครับ โดยเฉพาะจับตาดูเลขคี่ให้ดีนะท่านผู้ชมนะ5 7 9นะโดยเฉพาะ7กับ9เราไปดูหลังจากตัดแล้วจะเหลือตัวไหนท่านผู้ชมจับตาดูให้ดีนะครับนี่เป็นเด่น10หน่วยบนชน3สูตรท่านผู้ชมเด่น5 7 8 9นะครับชนอย่างละ2สูตรนะ ก็ <coughs> เรามาตัดกันเลยนะท่านผู้ชมนะอ๋อลืมดับไปท่านผู้ชม ดับ10หน่วยงวดนี้ผมให้ดับที่8ท่านผู้ชม ดับ10หน่วยบนงวดนี้ผมให้ดับ8นะ ดับบนงวดนี้ดับบนพิเศษผมให้ดับ2สูตรดับ1กับ6ดับบนพิเศษงวดนี้ผมให้ดับ1กับ6สูตรไม่ได้เอามาลงให้ชมนะท่านผู้ชมเพราะว่าเป็นสูตรที่ ใช้ส่วนตัวนะครับเป็นสูตรที่เดินดีนะยังไม่หลุดนะท่านผู้ชมนะ แล้วก็สับ สูตร10หน่วยก็ งวดนี้เอามาแค่ตัวเดียวท่านผู้ชมนะเพราะผมมั่นใจแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะ ดับ10หน่วยดับ8ดับบนพิเศษดับ1กับ6ท่านผู้ชมครับ ทีนี้เรามาตัดกันเลยท่านผู้ชม มาตัดหาเด่น110หน่วยกันเลยนะท่านผู้ชมนะ สำหรับผมเอาดับบนมาตัดเลยนะท่านผู้ชมนะดับบนก็คือ1กับ6นะท่านผู้ชม ผมตัด1กับ6เลยนะครับ1นะ6ผมตัดเลยนะครับ ท่านใดที่ ดับของผมไปชนเด่นของท่านเลือกเด่นนะครับ1กับ6ถ้าชนเด่นของท่านท่านก็ให้เอาไว้นะท่านผู้ชมนะอย่าตัดทิ้งตามผมนะเพราะผมใช้ดับบนของผมเนี่ย1กับ6นะดับ10หน่วยผมดับ8นะผมก็จะใช้ตามสูตรเลยนะครับท่านใดที่ชนกับเด่นท่านใดก็ ขอให้เก็บไว้นะครับท่านใดชอบก็นำไปใช้ได้ไม่ชอบท่านก็ผ่านนะท่านผู้ชมนะอย่าเอาดับโดยเฉพาะดับเนี่ยอย่ายึดตามผมนะครับ เพราะผมก็มั่นใจตามสูตรของผมนะผมก็ยึดตามสูตรของผมนะครับชนเด่นของท่านก็ให้เลือกเด่นนะครับ ทีนี้เรามาดูหลัก10หลักร้อยก่อนนะท่านผู้ชมนะ ดับบนตัดไปแล้ว1กับ6นะ1 1ตัดไปแล้ว6 6แล้วก็6ตัดไปแล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูหลักร้อยท่านผู้ชมร้อยเนี่ยดับ0 2 4ท่านผู้ชม ดับ0 2 4นะผมตัดเลยนะครับ0 2 4ไม่มีนะท่านผู้ชมนะ แล้วก็เหลือ7 8 9ท่านผู้ชม หลักร้อยนี่เหลือเด่นอยู่7 8 9นะแต่ว่าผมบอกท่านผู้ชมแล้วว่า งวดนี้ผมจะใช้หลักร้อยบนคู่นะท่านผู้ชมนะเพราะฉะนั้น ผมจะใช้แค่8ตัวเดียวนะท่านใดจะใช้ทั้ง3ตัวเลยก็ได้นะ7 8 9นะท่านผู้ชมนะ ใช้ทั้ง7ทั้ง8ทั้ง9เลยก็ได้นะครับแต่ผมจะใช้แค่8เพราะว่าผมจะใช้แค่หลักร้อยนะสูตรมันได้หลักร้อย2ตัวนะท่านผู้ชมนะเป็นเลขคู่2สูตรนะ ทีนี้เรามาดู 10 กับหน่วยนะหลัก 10 กับหน่วยนี้ผมเอาดับ 10 หน่วยมาตัดเลยนะก็คือ 8 นะท่านผู้ชมนะดับ 10 หน่วยนี้ 8 ผมตัดเลยนะ ทีนี้เรามาดูหลัก 10 ท่านผู้ชมหลัก 10 เนี่ยครับ ดับ 0 1 2 3 6 8 9 0 1 2 0 ผมตัดเลยนะครับ 1 ตัดไปแล้ว 2 ไม่มีนะ 3 6 8 9 3 ก็ไม่มี 6 ตัดไปแล้ว 8 ก็ตัดไปแล้วนะครับ 9 ท่านผู้ชม ดับ 9 ผมตัด 9 นะเพราะฉะนั้นเหลือเด่นแค่ตัวเดียวท่านผู้ชมก็คือ เด่น 7 นะท่านผู้ชมเหลือ 7 แค่ตัวเดียวนะครับ สำหรับหน่วยนะดับ 1 3 4 5ท่านผู้ชม 1 ไม่มีนะ 3 มีไหม 3 ก็ ไม่มีท่านผู้ชม 4 4 ผมตัดเลยนะครับ 5 ผมตัดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเหลือเด่นหน่วยบนอยู่ 0 กับ 2 ท่านผู้ชม เหลือ 0 กับ 2 นะ ก็ ครบหมดแล้วนะท่านผู้ชมนะเพราะฉะนั้นเรามาดูเลยนะครับเด่น110หน่วยนะท่านผู้ชมเนี่ยครับ <coughs> เด่น100นะครับเหลือ8ตัวเดียวนะท่านใดจะใช้7กับ9ด้วย ก็สามารถนำมาใช้ได้นะท่านผู้ชมนะแต่ผมจะใช้แค่หลัก เป็นเลขเป็นหลัก หลักร้อยนี่เป็นเลขคู่ท่านผู้ชมก็คือเหลือแค่8ตัวเดียวหลัก10เหลือแค่7ตัวเดียวนะท่านผู้ชมนะ หลักหน่วยนี่เหลือ0กับ2นะเพราะฉะนั้นเรามาจับคู่10หน่วยก่อนนะท่านผู้ชมนะครับ จับคู่นะ70 72ท่านผู้ชม 7 0 7 2นะครับแค่2ชุดท่านผู้ชม70กับ72งวดนี้นะท่านผู้ชมนะสำหรับจับคู่10หน่วยบนนะ ทีนี้เรามาดูร้อยหลัก110หน่วยนะ ก็เอา8มาใส่เลยนะท่านผู้ชมนะ8 7 0 8 7 2ก็ แค่นี้ท่านผู้ชม870กับ872 2ชุดท่านผู้ชม แล้วก็10หน่วยก็2ชุด70กับ72นะท่านผู้ชมนะ ก็ ท่านผู้ชมคิดว่ายังไงครับ สำหรับผมงวดนี้นี่ถือว่าน่าสนใจมากนะท่านผู้ชมนะ แล้วก็ ท่านใดนะครับท่านผู้ชมนะที่ <coughs> โดยเฉพาะ เลขดับนะท่านผู้ชมได้จะปะ16ถามว่า1กับ6นะท่านผู้ชมนะ1เนี่ย ก็มี FC คอมเมนต์เข้ามานะบอกว่าเขาเด่น1ท่านผู้ชม <laughs> ก็เหมือนกับตัดสินใจไม่ได้เขาบอก สูตรของเขาได้เด่น1แล้วก็มี6ด้วยมันก็ชนกับเด่นของผมที่ผมบอกนั่นแหละถ้าชนกับเด่นก็ให้เลือกเด่นเขาก็เลย เห็นสูตรของผมเนี่ยมันดับ1กับ6เขาบอกเขาทำยังไงดีเขา ผมก็บอกไม่ต้องตัดก็เลือก1กับ6นั่นแหละถึงของผมจะติดดับเนี่ย คืออยากจะบอกท่านผู้ชมว่า ตัวเลขทั้งหมดเนี่ยท่านผู้ชมเป็นคนตัดสินใจนะเลือกนำไปใช้เองนะท่านผู้ชมนะผมให้แค่แนวทางนะ ผมก็บอกอันไหนผมมั่นใจผมก็บอกมั่นใจของผมนี่ดับขาด1ในสูตรผมดับเยอะมากผมก็บอกผมมั่นใจผมก็เขาโทรมานะท่านผู้ชมเป็นคนรู้จักกันนี่แหละ ผมบอก1เนี่ยผมตามสูตรผมนี่ผมดับจริงๆดับขาดเลยไม่มาแน่ๆตามความรู้สึกของผมแล้วก็6ด้วยนะครับ เขาก็แต่ว่าของเขาก็เด่นมากเหมือนกันผมก็บอกงั้นก็ไม่ต้องตัดให้เลือกเอาเลยทั้ง1ทั้ง6ท่านผู้ชม คือเขาก็ลังเลแหละท่านผู้ชมเขาเห็นสูตรผมดับ1กับ6เนี่ยที่ผมบอกกันถ้าชนกับเด่นก็ให้เลือกเด่นนะของผมเนี่ยท่านชอบสูตรไหนท่านก็เลือกไปใช้ท่านผู้ชมนี่แหละผมก็เลยไม่อยากโดยเฉพาะสูตรดับเนี่ย ก็ไม่อยากให้เอาตามผมนะถ้าท่านไม่มั่นใจถ้าชนกับเด่นของท่านก็ให้เลือกเด่นไว้ก่อนนะผมนี่จะยึดตามสูตรของผมเลย อาจจะไปชนกับเด่นของใครผมก็ไม่สนแหละท่านผู้ชมผมก็ยึดตามสูตรของผมเป็นหลักเลยแหละนะผมมั่นใจของผมแบบนี้นะท่านผู้ชมนะชนเด่นของท่านก็ให้เลือกเด่นนะผมจะย้ำมากเพราะว่ามี FC โทรมานะบอกว่า มันไปชนกับเด่นของเขา1กับ6เนี่ยผมบอกไม่ต้องตัด1กับ6ก็เอา1กับ6เลยนะเอาเด่นของท่านเอาสูตรของท่านว่าเลยนะครับเพราะสูตรนี้มันไม่เหมือนกันนะท่านผู้ชมแต่ละอาจารย์แต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันเด่นของสูตรใครสูตรมันนะทุกคนก็มั่นใจในสูตรของตัวเองนะผมก็มั่นใจสูตรของผมนะครับมาต่อนะท่านผู้ชมนะ เด่น10หน่วยเด่น70 72นะ เด่น110หน่วยเด่น8 70 8 72นะถ้าใครกลับได้นี่ผมอยากให้กลับนะท่านผู้ชมถึงแม้สูตรดับมันจะดับก็ตาม มันไม่มีอะไรแน่นอนนะแต่เราก็จะยึดตามนี้ก่อนท่านผู้ชมทีนี้ท่านผู้ชม <coughs> ก่อนที่เราจะไปคู่โต๊ดพิเศษนะท่านผู้ชม คือผมก็จะมี เลขที่ชอบส่วนตัวท่านผู้ชมอันนี้คือตามสูตรนะท่านผู้ชมนะ นี่คือตามสูตรเลยนะอันนี้ก็ตามสูตรนะ ทีนี้มันมีเลขที่ชอบส่วนตัวท่านผู้ชม นะผมขอเขียนเลขที่ชอบส่วนตัวนะเอาเป็นทางเลือกให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับก็คือ73นะท่านผู้ชมนะ กับ93นะ ส่วน2ตัวนี่ 0 7 3แค่ชุดเดียว ท่านผู้ชม <coughs> เดี๋ยวผมมาร์กสีไว้หน่อยว่า จะได้ไม่สับสนนะครับ ผมให้เด่นนะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวผมจะวงชุดเด่นให้นะครับ ผมให้เด่นที่สุดนะครับ เนี่ยครับท่านผู้ชม สำหรับตามสูตรเลยนะท่านผู้ชมนะเด่น 7072 110 หน่วยตามสูตรเลยก็คือ 870 872 ผมให้เด่นที่ชุดเดียวคือ 72 นะท่านผู้ชมนี่ให้เด่นที่สุดเลยนะ ชุดนี้นะครับเด่นสุดนะครับ แล้วก็2ตัวก็ 872ท่านผู้ชมเด่นที่สุดนะอันนี้รอง 70 อันนี้รอง 870 นะเด่นรองเด่นรองนะแล้วทีนี้ตัวกันท่านผู้ชม ผมให้อันนี้เป็น สีน้ำเงินเนี่ย เป็นตัวเลขที่ชอบส่วนตัวนะท่านผู้ชมนะในสูตรนี้ไม่มีเลข3เลยนะท่านผู้ชมเนื่องจากว่า3เนี่ย เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดูหน่อยนะจะได้เห็นตัวเลขนะครับเนี่ยครับทั้ง110หน่วยไม่มี3เลยท่านผู้ชมเนี่ยทั้งที่ข้างบนเขาก็เด่นอยู่นะเด่นรองนะท่านผู้ชมนะผมก็เลยกันไว้ท่านผู้ชมนี่แหละที่ชอบส่วนตัวก็เลยกัน7393ไว้ แล้วก็073อีก1ชุดไว้ท่านผู้ชมเด่นนะครับ72 872ลอง70 870กัน7393แล้วก็073นะท่านผู้ชมนะ ก็ เลือกนำไปใช้นะครับท่านผู้ชมครับหรือใครเฉพาะเอาเฉพาะตัวนี้ก็ได้เอาโซนนี้ก็ได้ แล้วก็ถ้าเป็นไปได้เนี่ยอย่างผมนี่ผมก็จะจัดทั้งหมดเลยท่านผู้ชมนะก็ตามสัดส่วนเด่นมากเด่นน้อยแล้วก็กันนะท่านผู้ชมนะนี่ก็เป็น สรุปเด่นบนจับคู่งวดวันที่1สิงหานะท่านผู้ชมนะทีนี้เรามาดูผมมีพิเศษให้อีกเป็นคู่โต๊ดหรือคู่10หน่วยท่านผู้ชม ถ้างวดไหนไม่มั่นใจผมจะไม่เอามาลงนะท่านผู้ชมนะงวดนี้ผมมั่นใจมากนะ012ท่านผู้ชมสูตร1นะสูตรที่2 7 8 9 1นี่ผมตัดเลยเพราะว่าติด <coughs> ดับบนผมนะเพราะฉะนั้นก็จะเหลือเด่นอยู่07 08 09 27 28 29นะ ถ้าจะให้ผมวงนะท่านผู้ชม เด่นที่สุดนะครับ คู่โต๊ดนะให้เด่นสุดนะ เนี่ยครับ ก็คือ ผมให้เด่นที่สุดนะครับ แล้วก็ ชุดนี้เป็นชุดรองนะท่านผู้ชมนะ07เป็นชุดรองผมให้เด่นเนี่ยครับ07ถ้าใคร เอาทั้งหมดได้ก็จะดีมากนะท่านผู้ชมนะอยู่ในนี้แหละผมเชื่อว่าคู่โต๊ดนะท่านผู้ชมนะไม่ไปไหนหรอกท่านผู้ชมนะถ้าสูตรเขาเดินนะ ผมมั่นใจว่าสูตรเดินท่านผู้ชมนะครับก็นี่ก็เป็นสรุปบนงวดวันที่1 สิงหา 2567นะท่านผู้ชมนะก็ขอให้ท่านผู้ชมโชคดี ยกช่องเลยนะท่านผู้ชมนะขอให้ถูกยกช่องสักงวดหนึ่งเต็มๆท่านผู้ชมนะ ก็ขอให้ โชคดีทุกๆท่านนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ท่านผู้ชมครับอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้กับทางช่องนะครับเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะครับสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้สวัสดีครับ